สวัสดีครับ ผมการเลสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดู Honda Wave 110i ตัวนี้เป็น 110i โฉมแรกนะครับ นี่ก็เป็นรายการใหม่ของการเลสซิ่งชื่อว่าช่องตำรารถ ฝากเพื่อนๆสมาชิกกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องนี้จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มือสองนะฮะแต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยจะพามาดูมอเตอร์ไซค์รุ่นที่ต้องนับว่าเป็นตำนานรุ่นหนึ่งเลยสำหรับ Honda Wave นะครับ แล้วเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนที่สนใจอยากซื้อรถกับการเลสซิ่งรออีกสักระยะหนึ่งนะครับเร็วๆนี้เราจะมีการขายระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะครับ เริ่มต้นจากวันนี้จะพามาดูทางด้านเวฟ 110i โฉมแรกนะครับ ทางด้านเวฟ 110i เนี่ยจริงๆเขาจะมีอยู่หลายตัวนะฮะถ้าเพื่อนๆสมาชิกไม่ดูแบบลึกๆจริงๆ ไม่ดูจริงๆ อาจจะมองว่าเขาหน้าตาเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะมีความแตกต่างกันมั่งเขาปรับใหม่บ่อยด้วยนะครับสำหรับ Honda Wave เริ่มต้นจากตอนนี้มีอยู่ 2 ตัวนะครับตัวสีน้ำเงินกับตัวสีแดงสำหรับตัวสีน้ำเงินเนี่ยต้องนับว่าเป็นตัวแรกสุดเลยนะครับส่วนตัวสีแดงเนี่ยคือตัวสุดท้ายของตัวแรกนะฮะก่อนที่จะปรับโฉมไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่พอปรับโฉมก็ใกล้ๆเคียงกันนี่แหละนะฮะรายละเอียดต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับ Honda Wave มาเริ่มต้นจาก Wave 110i โฉมแรกนะครับ เขาเปิดตัวออกมาเราก็จะเห็นหลายๆปีนะฮะแต่ตัวเก่าที่สุดที่การเลสซิ่งเคยได้ก็ประมาณปี 51 นะครับก็คือปี 2008สำหรับออกมา เวฟ10 110i นะครับออกมาเนี่ยเขาจะมีอยู่หลายสีนะครับแต่เบื้องต้นก็จะเป็นสีที่เราเห็นนี่แหละฮะลายสติกเกอร์ พวกลายสี แล้วก็ตัวท่อนะครับอันนี้ฝากเพื่อนๆสมาชิกจำส่วนนี้ไว้เป็นหลักเลยนะครับ เขาจะมีที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวสำหรับตัวแรกนะฮะมีกระบังลมหน้า มีลายสติกเกอร์ แล้วก็มีท่อนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดเดิมๆนะจะเป็นประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยเขาจะออกมานะฮะหลักๆอยู่ 3 ตัวนะฮะ3ตัวแต่เพื่อนๆสมาชิกอ่ะไม่ต้องจำให้ยุ่งยากก็ได้นะฮะจำแค่ว่าตัวสตาร์ทเท้ากับตัวสตาร์ทมือก็พอนะครับแต่จริงๆเขาออกมา 3 รุ่น ก็คือมีตัวต่ำสุดนะครับมีตัว รองท็อปแล้วก็ตัวท็อปนะฮะก็คือมีตัวสตาร์ทมือดิสเบรกอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะแบ่งแยกไป แต่ว่าพอเก่ามาเราก็จำแค่ว่าตัวสตาร์ทมือกับตัวสตาร์ทเท้าเท่านั้นก็พอนะครับ ทีนี้ทางด้านเวฟ 110i นะฮะ 110i เนี่ย ทางการเลสซิ่งตอนนี้มีอยู่ 2 คันนะครับมีอยู่ 2 คัน เดี๋ยวพามาดูเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากตัวสีแดงนะฮะตัวสีแดงนี่คือปี 54 นะฮะถ้านับเป็นภาษาคริสตศักราชก็คือปี 2011 นะฮะสำหรับตัวนี้ลายสติกเกอร์จะเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยนะครับแล้วเขาก็กำลังจะปรับหน้าปรับตาไปเป็นโฉม minor change คือถ้าเปลี่ยนเป็น ปี 2012 เนี่ย Honda Wave จะปรับกระบังลมหน้าแล้วก็จะปรับได้หลายอย่างนะครับเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่หน้าตาคล้ายกันเป๊ะเลยนะฮะถ้าไม่ดูดีๆอาจจะแทบไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนทางด้านของไอ้คันสีน้ำเงินนั้นนะฮะณคันสีน้ำเงินนั้นคือตัวแรกเลยนะครับถ้านับเป็นปี คศนะฮะถ้านับเป็นปีพศนะพศก็ปี 2553 นะครับก็ปี 53 สีแดง 54 แต่คนละแบบนะฮะอันนี้ถ้าเป็นเพื่อนสมาชิกดูละเอียดละเอียดอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับแต่เอาจริงๆผมว่าแทบจะไม่ต้องดูละเอียดขนาดนั้นก็ได้นะฮะคิดซะว่ามันเป็นตัวแรกเหมือนกันไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลยต่างกันก็อย่างมากก็แค่ลายสติกเกอร์นะครับแล้วก็คนละปีเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ทางการเลสซิ่งจะพามาดูเปรียบเทียบนะครับว่าระหว่างปี 2011 นะครับอันนี้คือปี 2011 นะเพื่อนๆสมาชิกดูกระบังลมนี้ไว้นะครับกระบังลมนี้จะเป็นใหญ่ๆหน่อยนะฮะต้องบอกว่าเป็นใหญ่ๆหน่อย ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับตัวปี 2012 ที่เขาจะเปลี่ยนหน้าไปนะครับเนี่ยฮะกระบังลมเขาจะเรียวขึ้นและก็ยาวนะฮะยาวลงมาอันนี้คือตัวใหม่ปี 2012 นะครับกระบังลมจะแตกต่างกันปี 2011 กับ 2012 ให้สังเกตกระบังลมกับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็มาดูตัวท่อนะฮะ อันนี้คือท่อตัวเก่านะฮะเวฟตัวแรกโฉมแรกตัวเก่าจะเป็นอย่างนี้ไอตัวที่เขาเรียกว่ากันร้อนนะฮะมันจะเหมือนมันติดอยู่กับท่อเลยแกะยากๆนะครับ แต่ถ้าเป็นปี 2012 เนี่ยไอตัวกันร้อนนะครับมันจะสามารถถอดได้ง่ายๆเลยนะครับก็มีความแตกต่างกันตรงตัวท่อนะฮะแล้วก็ตัวกระบังลมแล้วก็ลายสติกเกอร์ แต่รูปร่างหน้าตาส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ดูดีๆดูเผินๆนี่แทบจะคล้ายกันเลยนะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะฮะสำหรับข้อมูลทางด้านของ เวฟโฉมแรกนะครับแล้วก็โฉม เวฟ 110i โฉมแรกแล้วก็ 110i โฉมที่2นะครับ ทีนี้เรากลับมาดูตัวของเรา ตอนนี้ทางการเลสซิ่งมีอยู่2ตัวอย่างที่แจ้งนะครับก็มี 110i ตัวแรกและก็ 110i ตัวแรกเหมือนกันแต่เป็นตัวที่ ปรับปรุงก่อนที่จะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนโฉมนะครับ2ตัวนี้ปีต่างกัน1ปีสีน้ำเงินปี53สีแดงปี54นะครับ สำหรับ Honda Wave เนี่ยตอนนี้เราจะตัดข้อมูลเทคนิคออกนะฮะเราจะพูดภาษาบ้านๆกันอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับ Honda Wave เนี่ยจัดว่าเป็นรถที่ซ่อมง่าย ดูแลง่าย อะไหล่หาง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรถ รุ่นที่ขายดีมากๆในประเทศไทยเลยนะครับ อะไหล่มือสองนี่เยอะมากนะครับอะไหล่แต่งอะไหล่เทียบอะไหล่แบบทุกชนิดเลย Honda Wave นี่จะถือว่าเยอะสุดๆเลยนะครับ เรื่องการซ่อมง่ายเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลย สำหรับเครื่องของ Honda Wave ทั้ง2ตัวนี้นะฮะตัวแรกทั้ง2ตัวเนี้ย เขาใช้ระบบหัวฉีดนะครับPGM FI นะฮะอันนี้คือถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะ ระบบนี้นะครับจุดเด่นของเขานะฮะที่เขาแจ้งออกมาทางด้านของทาง Honda เลยก็คือเครื่องเล็กนะครับ ดูแลง่ายนะฮะแล้วก็ประหยัดน้ำมันปล่อยไอเสียน้อยนะฮะ เรื่องของประหยัดน้ำมันนี่ก็โอ้โหสุดๆจริงๆนะครับคือทนด้วยประหยัดด้วยซ่อมง่ายด้วย แค่3อย่างเนี้ยโอ้โหครองใจคนไทยแบบชนิดว่าผมว่าที่สุดเลยนะครับสำหรับทางด้าน Honda Wave ทีนี้ Honda Wave 2 ตัวนี้นะฮะถ้านับปีเนี่ยถ้านับตามปีนะ ต้องถือว่าอายุอานามค่อนข้างจะเยอะแล้วล่ะนะฮะอายุแบบจะ 10 ปีเข้าไปแล้ว แต่จุดเด่นของเขานะฮะเขาคือ Honda Wave และเขาเป็นหัวฉีดด้วยนะครับ เรื่องของราคาค่างวดก็เลยจะไม่ธรรมดาสักนิดหนึ่งนะฮะ ถ้านับปีใกล้ๆเคียงกัน นับปีใกล้ๆเคียงกัน Honda Wave ยังถือว่าราคาค่อนข้างจะแข็งอยู่นะครับ ราคาทั้ง 2 คันนี้ราคาอยู่ที่10,000ต้นๆค่อยค่อนไปทาง 10,000 กลางๆนะครับ หรือว่าถ้านับเป็นตอนนี้เลยเนาะ ไอ้คันสีน้ำเงินเนี่ยผมขายนะครับคันสีน้ำเงินเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้ล้างไม่ได้บิ้วอะไรนะครับ ถ้าล้างเสร็จบิ้วเสร็จนะครับราคาขายจะอยู่ที่ 100,000 ไม่ใช่ 100,000 ขออภัย 14,900 บาทนะครับจนถึง 15,900 บาทดูแล้วแต่นะครับว่ามันจะออกมาสวยมาดูดีแค่ไหนแต่อันนี้คือราคา ที่ต้องบอกว่า ภาษีพร้อมนะครับพรบพร้อมเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครบทุกอย่างแล้วก็บิ้วดีทุกอย่างนะครับ ส่วนคันสีแดงนะฮะคันสีแดงเนี้เป็นปี 54 ราคาค่างวดหลังจากบิ้วเสร็จก็จะ ราคาสูงสักนิดหนึ่งนะฮะอาจจะอยู่ที่ 15,900 บาท ถึง 16,900 บาทโดยประมาณนะครับอยู่ประมาณนี้นะแต่อีกคันแดงคันนี้เนื่องด้วยประวัติอาจจะไม่ค่อยดีนะครับประวัติไม่ 100% ทางการเลสซิ่งก็เลยอาจจะคิดว่านะครับอาจจะขายราคาไม่สูงมากนะฮะประวัติไม่ดีทางนี้หมายความว่าไงนะฮะ เคยเป็นรถพ่วงข้างมานะครับเนี่ยฮะเคยเพื่อนๆสมาชิกต้องสังเกตตรงนี้นะครับเขาจะมีช่องที่เอาไว้ล็อกรถพ่วงข้างเอาไว้ ก็คือเคยพ่วงข้างมา รถพ่วงข้างนี่ผมบิ้วเสร็จมันก็ไม่บ้านเท่าไหร่นะฮะก็เลยว่าขายถูกไปแล้วกันนะฮะทั้งที่รถสภาพดีมากนะคันแดงเนี่ยเครื่องดีนะฮะสภาพดีสตาร์ทติดง่ายไมล์ก็ไม่เยอะด้วยนะครับแต่มันเนาะอย่างว่าแล้วขาย รถอย่างนี้ไปให้ราคาถูกๆแล้วกันนะฮะก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 14,900นะฮะ 14,900 บาทจนถึงประมาณ 15,500 บาทนะฮะอันนี้ราคานี้คือราคาที่ภาษีพร้อมพรบพร้อมนะครับแล้วก็อาจจะแถมโอนให้ได้บ้างด้วยนะฮะแล้วก็มีหมวกกันน็อกแถมให้อะไรประมาณนี้ คือ รับ เรียกว่ารับของแถมปกตินะฮะปกติทั่วไปที่จะแถมให้ประมาณนั้น แต่ว่าทีนี้ทางด้านของตัวเวฟนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมาชิกอาจจะเห็นกันบ่อยรถที่เป็นเรียกว่าภาษีขาดเกินนะครับภาษีขาดเกินรถไม่มีเล่มนะฮะหรือว่ารถมีเล่มไม่มีชุดโอนก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับราคาก็จะลดหลั่นลงมานะตามอาการตามสภาพของทางด้านของตำหนิของตัวรถไปนะครับ แต่สำหรับทางด้านของรถที่สภาพพร้อมๆก็ราคาเป็นประมาณที่แจ้งนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่พร้อมเท่าไหร่ก็ แหมก็ยังถือว่าแพงอยู่นะขนาดสภาพไม่พร้อมก็ยังอยู่ที่ระดับหมื่นกว่าๆนะครับหมื่นต้นๆหมื่นกว่าๆสำหรับ Honda Wave 10i นะฮะ ต้องถือว่าเป็นรถที่นะฮะ อึดนะฮะใช้ดีใช้ทนนะครับประหยัดน้ำมันไอเสียน้อยของแต่งเยอะมากนะถ้าใครอยากเอาไปแต่งเนี่ย Honda Wave เนี่ยมีทุกอย่างนะฮะของแต่ง ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นนะครับ แต่วันนี้ต้องย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้ทางการเลสซิ่งตอนนี้ทำเป็นสกู๊ปให้ดูเป็นความรู้ทั่วไปเฉยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะขายนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนที่อยู่ไกลอาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับ ทางการเลสซิ่งพยายามหาวิธีการที่จะขายให้อยู่ แต่ไวๆนี้แหละครับ น่าจะเสร็จแล้วระบบใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถจะ สั่งซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับให้สินเชื่อผ่านออนไลน์ได้เลย สั่งเสร็จปั๊บรถส่งถึงบ้านท่านเรียบร้อยนะครับท่านสามารถจะดูรถได้ทุกซอกทุกมุมถ้าไม่ชอบใจก็สามารถส่งกลับได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าส่วนของปัจจุบันนะฮะต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะฮะไม่นานเกินรอนะไม่นานเกินรอก็จะมีระบบที่เราจะค้าขายได้นะครับผม เดี๋ยวทางการเลสซิ่งจะพามาดูได้หลายรุ่นต่อไปเนาะถ้าเกิดมีรุ่นไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวจะทำรีวิวมาให้ดูนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ